ตัวนี้ก็ ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับ แต่เขามาเขามันก็พอได้นะครับผม อีกตัวนะครับ ว้าวหงายท้องเลยตัวนี้ ตัวนี้ก็ ครับผม วันนี้ผมมาแต่งกิ่งลำไยครับ พอดีผมเจอด้วงกวางด้วยนะครับผม ด้วงกวาง กินลำไยครับผมนั่นนะครับผม ลูกลำไย บางต้นมี บางต้นก็ไม่มีนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ น้องเขาเขย่า ต้นนี้นะครับว่าจะมีไหม โอเค let's go อีกทีอีกที ครับผม ไปรอลุ้นกันเลยนะครับ ว่าจะมีไหม ว้าว เห็นนะครับทุกคน ตัวหนึ่งครับ ตัวนี้ก็ ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับ แต่เขามาเขามันก็พอได้นะครับผม อีกตัวนะครับ ว้าวหงายท้องเลยตัวนี้ ตัวนี้ก็ พอได้นะครับผม ไซส์ก็เล็กครับผม ไม่ใหญ่ครับ แต่ตัวนี้ ค่อนข้างใหญ่หน่อยครับผม โอเคครับ โอ้โหด้วงกวางครับผม วันนี้มาแต่งกิ่งลำไย พอดี เจอด้วงกวางเลยครับผม ผมเลยเกย ผมก็เลยจะสอยเอานะครับผมก็เขย่าเอาบ้าง โอเคครับ ได้สามสี่ตัวนะครับผม เมื่อกี้ผมสอยตรงนู้น ผมได้มา สองตัวเหมือนกันครับ แต่ต้นนี้ ที่ผมสอยอยู่ตรงเนี้ย ได้สองตัว เนี่ยต้นนี้ครับผม มันกินลำไยเนาะ เนี่ย ลำไยมันมีรสชาติหวานครับผม ได้สองตัวครับผม ตัวก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ พอได้ครับผม นี่ก็ ตัวใหญ่อยู่ครับ แต่เขามันก็ โอเคครับผม มี สองตัวครับ ด้วงกวางลำไย โอเคครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ครับผม สวัสดีครับ